สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียง มาป่านะครับ จะมาหาเก็บเห็ดนะครับ แต่พอดีว่าบังเอิญนะครับ มาเจอเห็ดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราตามพ่อพงษ์ไปดูนะครับว่าคือเห็ดอะไรครับ นี่เลยครับ คือบริเวณที่พ่อพงษ์ได้มาเจอเห็ดนะครับ ซึ่งออกอยู่นะครับ ริมทางนะครับ ดอกขาวเต็มเลยนะครับกำลังเกิดเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นเห็ดปวก ครับ เห็ดปวกไก่น้อยนะครับ ที่พ่อพงษ์เคยรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะครับ เรียกว่าเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ เป็นเห็ดปวกดอกเล็กๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ตามริมทางเนี่ยนะครับ นะครับกำลังบานเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เยอะมาก เห็ดปวกชนิดนี้รับประทานได้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ รับประทานได้แต่ว่า เราไม่ค่อยนิยมนะครับนำมารับประทานเท่าไหร่เพราะว่ามันเก็บยากนะครับ แล้วก็ดอกเล็กด้วยนะครับ เห็นไหมเหมือนเห็ดเข็มทองเลยนะครับ เก็บยากแล้วก็ ทำความสะอาดยากด้วยนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ การที่เห็ดเกิดบริเวณนี้นะครับ เป็นที่ มีใบไม้ทับถมเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปลวกนะครับ ท่านผู้ชม ปลวกนะครับ เป็นทางเดินปลวกนะครับ ปลวกก็จะมากินใบไม้แล้วก็ย่อยสลาย นะครับ แล้วก็จะเกิดเชื้อราขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเกิดเชื้อราแบบเนี้ยนะครับ นี่ครับเป็นเชื้อเห็ดนะครับกำลังเดินเนี่ยนะครับเนี่ยในอีกหน่อยก็ออกเป็นดอกเห็ดหมดเลยนะครับนี่ครับ แบบนี้ก็เห็ดมันก็จะออกมานะครับ เป็นไปได้ถ้าดินบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปไว้นะครับ ตามสวนเราอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเห็ดเกิดนะครับ ท่านผู้ชม ก็ใจก็อยากให้เป็นเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆกว่านี้นะครับ ให้เรา ได้เก็บนี่แหละครับ การทำเชื้อเห็ดนะครับ ก็ เชื้อเห็ดปวกก็น่าจะเหมือนกันแบบนี้นะครับ ถ้า เราทำเราได้เห็ดปวกที่แบบ เป็นดอกแก่แล้วเนี่ย เราไปทำเชื้อนะครับ แล้วเราก็ เอาไปใส่ไว้ในบริเวณสวนเราที่มีปลวกเยอะๆ มีใบไม้เยอะๆ แบบนี้นะครับ ก็น่าจะมีเห็ดเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ ดินแบบนี้นะครับ ดินนี่ก็ถ้าเอาไปปลูกต้นไม้นี่ก็คงจะสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ให้ชมนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้แหละเขาเรียกว่าเห็ดปวกไก่น้อย นะครับ ซึ่งมีดอกที่ สวยงามนะครับ ดูสะอาดมากนะครับ เหมือนเห็ดเข็มทองเลย ถ้าเราขยันเก็บนี่เราเก็บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ นะครับ คงจะอร่อยน่าดูเลย นี่ครับ เห็ดปวกไก่น้อยนะครับ นี่ ออกเยอะๆ คือบริเวณที่ออกนี่ก็จะเป็นใบไม้ทับถม ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ เป็นเชื้อราขาวๆเพิ่มมาอย่างเงี้ย เยอะแยะนะครับ นี่ครับ พ่อพงเองก็คงไม่เก็บนะครับ ก็คงปล่อยไว้แบบนี้แหละนะครับ เผื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับ จะเกิดเป็นดอกใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ หรือว่าจะกลายพันธุ์เป็นเห็ดปวกใหญ่ยักษ์ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้มีเห็ดปวกกินนะครับ เก็บกินนะครับ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงษ์พอเพียงเองก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ